คุณทิชาณนครนะคะได้โพสต์ ในลักษณะที่อยากจะต่อว่าไม่เอ่ยนะอยากจะต่อว่าทางคุณเหรียญทองแน่นหนา ก็เป็นภาพนะคะที่คุณทิชาเนี่ยได้บอกว่าวอน ทางกรรมการสิทธิมนุษยชนสอบพฤติกรรมของหมอเหรียญทอง ในการคุกคามการแสดงออกทางด้านการเมืองของเยาวชน ในขณะที่คุณนพดลเนี่ยเขาก็ได้ แชร์ภาพนี้นะคะแล้วก็คุณนพดลได้ถามบอกว่าอ้าว แล้วทำไมก้าวไกลเนี่ยเอาเด็ก อายุสิบขวบมาขึ้นเวทีมาพูดเรื่องการเมืองทำไมป้าถึงเงียบล่ะเอออันนี้ก็มามาถามในประเด็นนี้มี่ก็มองว่า มันอาจจะไม่เหมือนกันนะ มันอาจจะไม่เหมือนกันเสียทีเดียวคือในอดีตเนี่ยที่มีโคชโยธีออกมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ในครั้งเนี้ยก็เป็นเด็กสิบขวบอันนี้มี่ได้วิพากษ์วิจารณ์ไปตามความจริงเลยมี่โดยส่วนตัวเนี่ยมี่มองว่า มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะไงเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเด็กอะเนาะก็คือพูดได้ถามว่าพูดได้ไหมก็พูดได้แต่มันมันไม่น่าจะเป็นการไฮปาร์คไงซึ่งซึ่งถ้าไฮปาร์คเนี่ยอันนี้มันแน่นอนอะคนมองจากข้างนอกอะเนาะเขาก็จะมองว่า อ่าพรรคก้าวไกลนั้นอะเสี้ยมมาหรือว่าก้าวหรือหรือว่าหรือว่าเตรียมกันมาอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้ต่างอะไรกับเวลาที่เรามองโคชโยธี หรือมองเด็กที่ขึ้นเวทีกปปส ปี๊ดปี๊ดอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นเราก็มองไงว่ามันน่าจะได้รับการ guideline มาจากสนธิลิ้มเอ่อจำลองหรือว่าหมอวรงค์ พอมาถึงในยุคของก้าวไกลเนี่ยที่มี่เห็นแวบแรกเนี่ยมี่ก็ไม่ไม่ไม่โอเคนะ คือคือไม่โอเคตรงที่ว่าขึ้นเวทีอะ แต่จริงๆแล้วเขาถ้าเขาจะแสดงความคิดเห็นหรืออะไรเงี้ยเป็นการบุคส่วนบุคคลน่ะมันมันได้ไงมันได้มันก็พูดไปเด็กเด็กจะมีความคิดอะไรยังไงก็พูดไปแต่แต่ถ้าขึ้นเวทีแล้วมันมี เขาเรียกอะไรอ่ะสื่อเนี่ยไปส่องหน้าน้องเขาอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าปัจจุบันคุณดูแล้วกันว่าทุกวันนี้ยังมีคนเกลียดโคชโยธีอยู่เลยยังมีคนถมถุยหัวเราะเยาะโคชโยธีอยู่เลยทั้งที่ว่าโคชโยธีเนี่ยเขา เขาหมดแสงไปนานแล้วแล้วก็หันไปทำมาหากินดิ้นรนเพื่อเอาตัวเองรอดแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนด่าโคชโยธี นี่แหละคือสาเหตุไงเราถึงได้บอกว่าคือเด็กอ่ะมันมันยังยัง ยังไม่สามารถที่จะต่อสู้หรือว่ามาแก้ต่างอะไรให้กับตัวเองได้ในในในเรื่องของวุฒิภาวะไงแต่ว่าเขาได้กลายเป็นเหยื่อทางด้านการเมืองไปแล้วแล้วแล้วมันก็จะติดตัวไปจนวันตายนะโคชโยธีอย่างเงี้ยถูกไหมเวลาคนย้อนกลับไปดูคลิปของเขาก็จะหัวเราะเยาะจะถ่มถุยจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในในเรื่องของก้าวไกลเนี่ยก็อาจจะโดนทางสลิ่มเอาไปแขวนด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นมี่ไม่ได้หมายถึงว่า คนอายุสิบขวบเนี่ยจะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ ไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิด เด็กไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณแสดงความคิดเห็นได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ควรที่จะไปยืน ฉากหน้าแล้วเอาสปอตไลท์เนี่ยใส่เขาเรียกอะไรเอาใส่หน้าตัวเองอะเพราะมันจะทำให้สังคมเนี่ยจดจำไงจดจำว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ชื่ออะไรอ่ะสมมติเด็กคนนี้ชื่ออ้ออ่ะเด็กคนนี้เด็กชายบอยอ่ะคนนั้นชื่อจุ๋มอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาละอ๋ออ๋อไอ้จุ๋มก้าวไกลใช่ไหมโอ้จำได้เอาตอนนั้นมันยังสิบขวบอ่ะเห็นไหมมันก็กลายเป็นเหมือนจำเลยของสังคมไปตลอดชีวิตเลยอ่ะมันมันก็ไม่เป็นการดีเพราะฉะนั้นตั้งแต่ยุคของจำลองอ่าสนธิลิ้มนะคะจนกระทั่งเนี่ยโคชโยธีเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยก้าวไกลคือเรามองว่าเอาผู้ใหญ่มาเล่นดีกว่าคือคือไม่ควรเอาเอาเด็กมามาแขวนให้ให้สลิ่มเขาด่าหรืออะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นอ่าของมี่อาจจะไม่ถูกใจใครนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามี่สกัดก้าวไกลเห็นไหมคะว่ามี่อธิบายไปแล้วว่าทุกพรรคเลยไม่ควรจะเอาเด็กเนี่ยมามาขึ้นเวทีเพราะสุดท้ายแล้วคนที่เป็นเหยื่อทางด้านการเมืองก็คือเด็กนั่นเองนะอย่างโคชโยธีไม่สามารถล้างคราบของกปปสไปได้เลยมันจะติดตัวไปจนวันตายเลยไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเออนะปัจจุบันนี้ยังมีมีมของโคชโยธีอยู่เลยนะมีมแล้วคนก็เอามาหัวเราะกันอ่ะเออเป็นมีมที่อยู่บนเวทีหรือมีคนเอามาตัดต่อถือดอกไม้วิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละคือเขาเรียกว่าเหยื่อทางด้านการเมืองไงอ่าแล้วก็นี่ก็เลยมองว่าคุณนพดลเอามาเทียบอย่างนี้มันมันก็อาจจะไม่ถูกนะเออมัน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 คนละอย่างกันเลยอ่ะของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของหมอเหรียญทองเนี่ยคือหมอเหรียญทองเนี่ยไปคุกคามคุกคามคนอื่นซึ่งหมอเหรียญทองทำแบบนี้มาโดยตลอดคือไปคุกคามเสรีภาพสิทธิมนุษยชนตลอดเวลาแล้วคราวนี้ก็คงไปไปคุกคามการแสดงออกของเยาวชนอีกนะคะแล้วก็คุณนพดลเนี่ยบอกว่าไม่มีใครกลัวการเปลี่ยนแปลงหรอกการเปลี่ยนแปลงจะต้องดีกว่าเก่าและคนส่วนใหญ่ก็จะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่สุดขั้วสุดโต่งเนี่ยไม่มีใครรับได้หรอกนะคะเพราะว่าคุณทิชานะคะ ณ นครเนี่ยก็ได้พูดบอกว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าฉันคงตายไปแล้วแหละแน่นอนรวมถึงประวิตรประยุทธ์วิษณุมีชัยสนธิทักษิณอ๋อคนที่แช่งฉันคนที่ล่าแม่มดคนที่เคยบอกว่าฉันเนี่ยคือยายชาเถิดเทิงคนที่เคยคิดร้ายต่อคนอื่นด้วยนะที่ไม่ตายก็แก่เท่ากันไปบางส่วนก็เติบโตไปเป็นหนุ่มสาวอีกมหาศาลเลยก็คือคนที่เกิดใหม่ในแผ่นดินนี้เนี่ยแหละใช่อยู่แล้วคนที่จำนวนมหาศาลที่ยังคงอยู่ก็จะได้เห็นภาพในปีหกหกหลังการเลือกตั้งที่มันแจ่มชัดภาพที่คนกลุ่มหนึ่งอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงภาพที่คนอีกกลุ่มหนึ่งกลัวการเปลี่ยนแปลงอ่ะประโยคนี้แหละ ที่คุณทิชาเขาก็เชียร์พรรคก้าวไกลอะเนาะว่าเข้ามาเปลี่ยนแปลงเพื่อ เพื่อให้มันสอดรับกับความต้องการของคนปัจจุบัน แต่แต่ในมุมมองของสลิ่มหรือว่าในมุมมองของคุณนพดลเนี่ยเขาบอกว่า เขาเขาก็อยากเปลี่ยนแปลงนะแต่เขาไม่ต้องการแบบก้าวไกลไง เขาต้องการแบบค่อยเป็นค่อยไปละมุนละม่อมเขาไม่ต้องการให้คุณมาปฏิรูปมาแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าจะมองดูมันก็เหมือนกับคล้ายๆว่าจะบอกว่าคุณคุณไม่ชอบซะมากกว่าเพราะเราเคยพูดไปแล้วเนาะว่าทำไมเราต้องปฏิรูปทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลง แต่ในมุมมองของสลิ่มเนี่ยเขากลับมองตรงกันข้ามไงคือเขาไม่ได้มองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่เขามองว่ามันเป็นการล้มล้างก็เห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละมันขึ้นอยู่กับ สมองอย่างเดียวเลยคือแนวคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน คนคนที่เป็นสลิ่มเนี่ยเรามองว่าเขาไม่เปิดกว้างไง เขาไม่เปิดกว้างเขามองอยู่มุมเดียวแล้วเขาบังคับให้คนอื่นมองแบบที่เขามองด้วยก็คือเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าเราอธิบายหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้ล้มล้างนะแต่พวกคุณก็ยังมองว่ามึงล้มล้างมึงล้มล้างมึงล้มล้างแล้วมันจะมันจะอธิบายได้ยังไงอะเห็นไหมคือคือเราถึงได้บอกว่าอายุเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นเครื่องบอกเลยนะว่าคุณจะหัวสมัยใหม่หรือว่าเป็นคนหัวโบราณอะ เหมือนอย่างอาจารย์ธิดา อาจารย์อาจารย์ธิดายังมองทักษิณออกเลยว่าคุณน่ะกำลังกำลังเล่นที่จะพลิกขั้วหรือเปล่า แล้วอาจารย์ธิดาอายุเท่าไหร่ เป็นเป็นอ่า baby boomer เลยนะ ที่กำลังจะ ผลัดเปลี่ยนไปคุณทิชานี่ก็เช่นกัน เป็นคนในวัยแบบรุ่นดึกอะแต่เขายังมีความคิดสมัยใหม่เลยคุณดูแล้วกัน แต่เนี่ยคือในโลกนี้มันโห กว้างขวางมากเลยนะคนที่ คนที่ดอดอยังไงก็คือยังดอดออยู่วันยังค่ำไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยยัง ยังปลักปลำว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเท่ากับล้มล้างเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมัน เราไม่รู้จะอธิบายไงดีเนาะเออก็นั่นแหละทีนี้คุณทิชาก็เลยพูดนะบอกว่า ในที่สุดการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นมันคือสัจธรรม แต่การยื้อและการดึงเอาไว้ในปีหกหกเนี่ยได้ทิ้งร่องรอยเรื่องราวให้กับผู้คนอีกยี่สิบปีข้างหน้าที่จะมีชีวิตในแผ่นดินนี้ว่าเฮ้ย คนในปีหกหกเนี่ยเขาเป็นอะไรกันหรอ เขาเคยอ่านหนังสือเคยศึกษาคนในอดีตกันแค่ไหนอ่ะทำไมก็ถึงได้ยึดมั่นถือมั่นตายตัวกับความคิด แบบเก่าๆหวาดหวั่นกับการเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้น เขารู้หรือไม่ว่ามนุษย์เนี่ยเคยอยู่ในถ้ำนะ มนุษย์เนี่ยเคยทำให้สัตว์เช่นช้างม้าตกงานกันทั้งโลกเลย เมื่อมีการปฏิวัติทางด้านอุตสาหกรรม เราทุกคนเนี่ยอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทุกนาที ไม่ใช่หรือ แล้วคุณจะกลัวไปทำไม กลัวอะไร เขาเป็นอะไรกันนะคะ แล้วก็บอกว่าเซฟ ระบอบประชาธิปไตย โอ้โห นี่ชัดเจนมากเลย ชัดเจนมากๆ คือถ้าสมมติว่าลักษณะของสลิ่มเนี่ย คือเขาก็จะมองว่าไม่ควรที่จะปฏิรูป แล้วก็มองว่าการปฏิรูป การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่คุณกำลังจะนำเสนอมา มันจะทำให้ทุกอย่างเลวร้าย หรือว่าไปโค่นล้มไปล้มล้างอะไร แต่มันไม่ใช่ไง คือถ้าเราจำได้ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่ามนุษย์เคยอยู่ในถ้ำ สาเหตุเพราะอะไรเขาไปอยู่ในถ้ำ เขาไปอยู่เพื่อความอบอุ่น อยู่เพื่อความปลอดภัย อยู่เพื่อซ่อนตัวจากสัตว์ร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ ถูกไหมคะ แต่หลังจากนั้นทำไมมนุษย์ออกมานอกถ้ำอ่ะ เพราะอะไร เพราะมันอยู่ในถ้ำต่อไปไม่ได้แล้ว มัน มันจะต้องหาทางที่จะขยับขยายหรือว่าเปลี่ยนแปลงเพื่อ เพื่อนำไปสู่ความเจริญไง เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าถ้ามนุษย์รุ่นแรกเนี่ย เขาไม่ออกมาจากถ้ำอ่ะ ทุกวันนี้คุณจะมีสังคมมนุษย์แบบนี้หรือเปล่า ถูกไหม ถ้ามนุษย์ในสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่อยากที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ต่อสู้หรือ นำพาให้เผ่าของตัวเองเนี่ยมีชีวิตรอดต่อไป หรือว่าต่อสู้กับสัตว์ร้าย ต่อสู้กับหมี ต่อสู้กับ นู่นนี่นั่นเนี่ย เพื่อเอาเนื้อของมันเนี่ยมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มเอยหรือว่าอยู่รอด คุณเห็นไหมว่าในสมัยโบราณเนี่ยสารพัดที่เขาจะเอาหินมาลับ เพื่อที่จะเป็นอาวุธเป็นมีดเป็นหอกเป็นดาบอะไรนะ ถามว่าทำไมเขาถึงได้ลุกขึ้นสู้ล่ะ ทั้งที่ว่าสัตว์ป่าร้ายนี่มันดูน่ากลัวมากเลยนะ เสือหมี เสือโคร่งอะไรพวกนี้เยอะแยะหมดเลย แต่ทำไมคนเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรต้องเดินหน้า ถ้าคุณมัวแต่กลัวแล้วอยู่ในถ้ำแล้วไม่กินอะไรเลยคุณจะรอดไหมล่ะ แต่ถามว่าทำไมเขาอึเขาถึงออกมานอกถ้ำก็เพราะว่าเขาต้องรู้ไงว่าเฮ้ยกูต้องเลี้ยงคนในครอบครัวนะเว้ย มันจะต้องมีผู้กล้าผู้ชายเนี่ยออกไปข้างนอกถ้ำไปล่าสัตว์ ไปเอาฟืนเอานู่นเอานี่มาเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยมันข้างหลังเนี่ยมันอยู่รอด มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันมันก็เติบโตมาเรื่อยๆ มีความต้องการมาเรื่อยๆ สังคมแต่ละปีที่มันเปลี่ยนไปมันก็ต้องเติบโตไปข้างหน้า เปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าแต่คุณสังเกตไหมว่าสลิ่มเขาไม่ชอบนะ เขาชอบที่แม่งจะย้อนกลับไปในยุคอุ่นไอรักอะแล้วก็บอกว่าอะไรบอกว่าเออเนี่ยเรามีวัฒนธรรมไทย เราต้องรักแบบไทย เราต้องใส่ชุดไทย เราอยากจะไปงานแบบสมัยก่อน โอ้มันอบอุ่นจังเลยอะอุ่นไอรัก ได้ใส่โจงกระเบน คือเรามองว่ามันเป็นความดอจอรอจริงๆนะ เห็นไหมคะว่ามัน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 คิดไม่เหมือนกันอะ พอคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น อยากจะเปลี่ยนผ่านอะไรแบบเนี้ยก็เขาก็เขาก็มาพูดว่าเราเนี่ยเนรคุณ ไม่สำนึกถึงความเป็นไทย อยากจะล้มล้างอะไรแบบเนี้ยเนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับแนวคิดจริงๆ แนวคิดนะคะว่าคุณน่ะเปิดรับแบบกว้างๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในในการพูดของคุณทิชา ณ นครเนี่ยไม่ไม่ถือว่าแหลมคมมากเลยนะ แหลมคมมากในขณะที่ว่าคุณทิชาเนี่ยเป็นเป็นคนวัยขนาดเนี้ยคุณคิดดูแล้วกันว่าเขายังเปิดกว้างอะว่า คือมันโลกมันต้องเปลี่ยนไปจริงๆอะ ถูกไหมอะไรอะไรทำไมคุณดูนะทำไมปัจจุบันเนี้ยรถที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ย รถทำไมที่ใช้ไฟฟ้ามันกำลังจะเข้ามาแทนที่รถที่ใช้น้ำมันไม่ถามหน่อย ตอนแรกๆเนี่ยก็มีการต่อต้านกันนะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะระเบิดป่ะวะ นู่นนี่นั่นเอ้ยเดี๋ยวมันแพงด้วยอย่าเอาเข้ามาใช้เลยเอออะไรเงี้ยแต่คุณดูนะว่าตอนนี้สถานีที่ชาร์จรถไฟฟ้ากำลังเพิ่มมากขึ้น เมืองไทยก็สนใจกันใหญ่เลยว่าเออเฮ้ยเราไม่ใช้น้ำมันดีกว่าคุณเห็นไหมคะว่าคุณไม่มีทางที่คุณจะหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกได้ ถึงแม้ว่าคุณจะกอดไว้กับเกวียนกับควายกับอ่ากับจักรยานกับสามล้อตุ๊กตุ๊กทุกวันนี้สามล้อตุ๊กตุ๊กยังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะ จะมีคนใช้ก็เพราะพวกฝรั่งที่เขาแบบมีความรู้สึกว่าเออมันสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ แต่แต่คุณดูว่าคนพวกนี้จะฉุดรั้งทุกอย่างเอาไว้ไม่ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะแล้วก็หลอกตัวเองว่าเออสิ่งนี้มันดีแล้ว เราจะเปลี่ยนไปทำไมในเมื่อเรามีวัฒนธรรมไทย เราต้องอบอุ่นนะเว้ยเออเนี่ยคุณคุณคิดว่าในสิ่งที่มีพูดอ่ะมัน มันมันเข้าข่ายไหมหรือว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่มีพยายามที่จะ เสนอหรือเปล่านะในแนวแนวความคิดของสลิ่มหรือว่าคนที่ เป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะก็หวังว่าน่าจะทำให้ใครเนี่ยเห็นภาพ ความขัดแย้งระหว่าง สลิ่มนะคะกับกับคุณทิชาเนี่ยแหละก็ลองดูนะส่วนใครที่คิดเห็นต่างนะก็ลองแสดงความคิดเห็นดูเนาะ